โอเคครับเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่านะวันนี้ วันนี้ไม่ได้เอาเจ้า Nmax ออกไปนะครับ แต่จะเอาจักรยานไปปั่น เล่นนะครับบริเวณ จะไปทางแถววัดกมสิบนะครับวันนี้ นะ เอ่อก็เป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ สำหรับการใช้พาหนะ วันนี้ก็มากับจักรยานนะครับ สถานการณ์โรคระบาดนะก็เลยทำให้ หลายๆพื้นที่นะครับปิด สถานที่ท่องเที่ยวก็ปิดนะครับนะ ก็เลย ออกเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนไม่ได้นะครับนะ ด้านหน้าผมที่เป็นเอ่อ ถนนสุขุมวิทนะครับนะตรงนี้นะ อันนี้นะครับเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนี่ก็ก่อก่อตั้งมานานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยนะศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงบริเวณที่ผมอยู่นี่คือเขาเรียกว่า บ้านกมสิบนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ารถลาเยอะแยะนะ เพราะว่าเขามีการ ก่อสร้างเส้นทางสะพานข้ามแล้วก็ อุโมงค์นะฮะ แล้วก็มีการปิดถนนบางส่วนก็เลยทำให้รถ แบบมันไหลมาที่เดียวอะนะแล้วก็มาติดกัน บริเวณตรงนู้นนะหน้าหน้าอิธานีนะ ก็ติดกันไป เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะไป วัดราชสามัคคีนะ ก็ต้อง ค่อยๆข้ามไปเพราะว่ารถเยอะมากทีเดียว อาจจะต้องเข็น เข็นข้ามไปก่อนนะครับ
ตอนนี้รถเยอะมากเลย ไม่รู้จะข้ามได้หรือเปล่า ก็จะขอข้ามมาก่อนละ โอเค
ตรงจุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเขาจะสร้าง สะพานข้ามแยกนะครับนี่นะ เนี่ยสะพานข้ามแยกบ้านกมสิบนะตรงบริเวณแถวว่า โรงพยาบาลสิริกิติ์นะครับนะ ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวจะไปทางนี้ดีกว่า วัดราชสามัคคีด้านหน้านี่จะเป็น วัดราชสามัคคีนะครับนี่ วันนี้ก็จะพาขี่จักรยานชม บริเวณวัดราชสามัคคีนะครับ ฝั่งขวามือด้านนู้นเนี่ยเขาเรียกโรงเรียนประถมนะ โรงเรียนบ้านครอดนะครับ นะโรงเรียนบ้านครอดเนี่ยผมก็เคย เคยเรียนนะครับสมัย มัธยม เอ้ยไม่ใช่สมัยประถมนะครับนะโรงเรียนบ้านครอดนะ บริเวณนี้ก็เป็น บริเวณของวัดราชสามัคคีกมสิบนะครับนะ บรรยากาศช่วงเย็นนะ ลมพัดเอื่อยๆเย็นสบายนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะ ขี่จักรยานและรับชมบรรยากาศไปด้วยกันนะวันนี้นะครับ ก็ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ หลายๆท่านหลายๆคนก็อาจจะ ได้รับความเดือดร้อนเนาะ จากสถานการณ์ โรคระบาดนะ ก็ยังไงก็ขอเป็น กำลังใจนะครับให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนั้นมีกำลังใจที่จะ ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ เดี๋ยวผมจะพาขี่ ชมบริเวณรอบๆนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักจะห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางนี้จะไปได้หรือเปล่า ไปได้ไหมไปไม่ได้ ไปไม่ได้ <laughs> ต้องวกกลับนะ โอเคครับนะก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะ มาปั่นจักรยาน ออกกำลังกายกันสักหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แต่ว่าคลิปหน้าผมพาไปที่ไหนยังไงและมีกิจกรรมอะไรยังไงก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้เดินทางไปที่ไหนไกลนะ เพราะช่วงนี้นะครับจากสถานการณ์ก็เนาะรู้กันอยู่เนาะ เอาเป็นว่า ขอฝากเพื่อนๆนะครับทุกคนนะให้ ระมัดระวังและดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ ให้ทุกคนนะครับ มีกำลังใจนะครับฝ่าฟันอุปสรรคณเหตุการณ์ณตอนนี้ไปให้ได้นะครับนะ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เชื่อว่าเมื่อเหตุการณ์ร้ายๆผ่านไปแล้วเนี่ย สิ่งดีๆก็จะตามมานะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจนะครับต่อสู้ต่อไปครับนะ โอเคครับด้วยความปรารถนาดีจากสำรวจตะวันออกนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ